พยายามรักษาโดยวิธีที่แบบเบสิกสุดๆ ก็คือการใส่เซรั่มมันก็ยังไม่ได้ผล มาปลูกผมที่ Vdesign คลินิกนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะ มันแค่รู้สึกระบมนิดหน่อยเท่านั้นเอง เป็นอะไรที่แบบทนได้อะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพัญชิตาสงวนทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เกี่ยวกับเชื้อเพลิงค่ะ วันนี้ก็มาให้คุณหมอปลูกผมให้อะค่ะ มีปัญหามาสักประมาณสัก 4-5 ปีแล้วอะค่ะ คือตอนแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรอะค่ะ คุณหมอก็ให้เหตุผลว่าน่าจะเกิดกรรมพันธุ์แล้วก็อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำการปลูกผมอะค่ะ สังเกตด้วยตัวเองด้วย แล้วก็มีเพื่อนทักด้วยว่าผมบาง ก็พยายามรักษาโดยวิธีที่แบบเบสิกสุดๆ ก็คือการใส่เซรั่มมันก็ยังไม่ได้ผล ก็เลยต้องมาหาวิธีใหม่ ตอนแรกเนี่ยก็ดูไว้หลายที่เหมือนกัน แต่ว่าวันนั้นมาเจอรายการเจาะใจที่นำเสนอนะคะ ก็เลยพอดีได้เห็นความตั้งใจของคุณหมอที่ไปศึกษาจากประเทศเกาหลีมา แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคุณหมอมีความตั้งใจที่จะนำนวัตกรรมนี้มาใช้กับในประเทศเราอะนะคะ ก็เลยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ยังไม่มีใครนำมาใช้ คิดว่าน่าจะได้ผล เพราะว่าดูจากหลายๆสถาบันแล้วเนี่ยก็คือใช้วิธีเดียวๆกันหมดเลย คือเป็นคนที่กลัวการผ่าตัดก็เลยลองมาใช้วิธีนี้ดูอะค่ะ ก็ตอนนี้ปลูกได้แค่ 2 วันนะคะ วันนี้วันที่ 3 ตอนนี้ดูหน้าผากเต็มขึ้นนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะ มันแค่รู้สึกระบมนิดหน่อยเท่านั้นเอง เป็นอะไรที่แบบทนได้อะค่ะ มาปลูกผมที่ Vdesign คลินิกนะคะ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าสะดวก แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีบาดแผลหรือว่าเจ็บ หรือว่าจะต้องพันแผลออกไป แล้วก็ต้องใช้เวลาพักนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกแค่วัน 2 วัน ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมที่บาง หรือว่ามีปัญหาเริ่มร่วงเริ่มอะไรเงี้ย ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ ก็ที่นี่ให้บริการดีมากๆนะคะ ดูแลทุกอย่างเลย คุณหมอก็น่ารักให้คำแนะนำดี พนักงานทุกคนคอยต้อนรับ แล้วก็คอยแนะนำ รู้สึกว่ามาแล้วก็อบอุ่นมากค่ะ